ขณะนี้นะคะเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ แสงไฟได้เปิดขึ้นทำให้ได้เห็นพระเมรุนะคะที่มีความสวยงาม ได้เห็นความประณีตของฝีมืองานช่างไทย ที่ถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมไทยนะคะ ที่ได้สืบทอดต่อกันมา ความยิ่งใหญ่อลังการนี้เกิดขึ้นได้ก็ด้วย ความจงรักภักดี แล้วก็การร่วมส่งใจนะคะ ที่จะแสดงความอาลัย แด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ในครั้งสุดท้ายนี้นะคะ ซึ่งช่างฝีมือทุกคนรวมทั้งผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ได้ใส่ทั้งใจ ใส่ทั้งความรู้และฝีมือทุกๆอย่าง เพื่อให้งานสำเร็จออกมาได้อย่างอัศจรรย์ค่ะ และเบื้องหลังนั้นนะคะ ก็เป็นพระบรมมหาราชวัง เป็นฉากหลังของพระเมรุ ณ บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงแห่งนี้ค่ะ
ค่ะซึ่งพระเมรุนั้นนะคะเป็นสถาปัตยกรรมไทยประเภทสิ่งก่อสร้างชั่วคราวเป็นศิลปกรรมไทยที่สร้างขึ้นเป็นการเฉพาะนะคะมีระเบียบแบบแผนในการสร้างตามอย่างโบราณราชประเพณีของการปลงพระบรมศพหรือพระศพของพระมหากษัตริย์และเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงประกอบไปด้วยศิลปกรรมไทยชั้นสูงที่ต้องอาศัยฝีมือช่างชั้นครูทุกแขนงเป็นผู้รังสรรค์ในการออกแบบก่อสร้างประดับตกแต่งพระเมรุมาตรหรือพระเมรุให้สมพระเกียรติค่ะ
และที่สวยสดงดงามเช่นนี้นะครับเนื่องจากว่า นาวาอากาศเอกอาวุธเงินชูกลิ่นนะครับผู้ที่ออกแบบพระเมรุในครั้งนี้นะครับก็ได้บอกว่าคำนึงถึงคติความเชื่อตามประเพณีโบราณที่ให้ความสำคัญและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์เปรียบเสมือนสมมุติเทวราชตามระบบเทวนิยมครับ เมื่อสวรรคตหรือว่าสิ้นพระชนม์ไปนั้นก็หมายความว่าจะได้เสด็จกลับสู่สวรรคาลัยณเทวาลัยสถานหรือว่าเขาพระสุเมรุนั่นเองครับ การออกแบบนั้นจึงได้สื่อให้เห็นถึงคติทางพระพุทธศาสนาอันเป็นเรื่องไตรภูมินะครับอันหมายถึงภาพของจักรวาลที่มีเขาพระสุเมรุเป็นศูนย์กลางของภูมิทั้งสาม และรายล้อมด้วยเขาสตบริภัณฑ์วิมานท้าวจตุโลกบาลเหล่าทวยเทพณสวรรค์ชั้นฟ้าหรือว่าสรรพสัตว์ต่างๆในป่าหิมพานต์และอาคารประกอบแวดล้อมอื่นๆซึ่งก็มีทั้งพระที่นั่งทรงธรรมหอเปลื้องสร้างทิมทับเกษตรตั้งอยู่โดยรอบ ส่วนบริเวณมณฑลพิธีรายล้อมด้วยชั้นราชวัตรฉัตรธงและเครื่องประกอบพิธีอื่นๆนะครับ การสร้างพระเมรุและอาคารประกอบเหล่านี้นะครับก็มีการจำลองให้คล้ายกับดินแดนเขาพระสุเมรุ โดยอาคารพระเมรุเป็นอาคารเรือนย่อปราสาทซ้อนชั้นสื่อถึงชั้นภพภูมิต่างๆของสวงสวรรค์ตั้งเป็นประธานณใจกลางมณฑลพิธีเหมือนเขาพระสุเมรุอันเป็นศูนย์กลางของจักรวาลนั่นเองครับ
สำหรับการออกแบบการจัดสร้างพระเมรุนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของการใช้วัสดุอุปกรณ์ในการประดับตกแต่ง โดยเฉพาะการใช้กระดาษทองย่นตกแต่งพระเมรุให้สวยงาม แล้วก็ใช้ประดับตกแต่งพระเมรุในส่วนที่เป็นสีทองทั้งหมดนะคะ เพื่อสร้างเสร็จประชาชนก็จะได้เห็นสีทองทั้งหลัง แล้วก็มีการประดับตกแต่งด้วยกระดาษทองย่นที่ไม่ใช่การทาสีหรือว่าปิดทองแต่อย่างใดค่ะ เพราะว่ากระดาษชนิดนี้มีความย่นรับเงาและสะท้อนแสงที่ดีในบริเวณเหลี่ยมมุมของพระเมรุจะต้องใช้กระดาษจำนวนมากนะคะ ซึ่งก็มีการนำเข้าจากประเทศจีน เพราะว่าประเทศไทยไม่มีการทำกระดาษชนิดนี้ค่ะ กระดาษทองย่นจากประเทศจีนที่นำมาใช้ตกแต่งประดับพระเมรุนี้ใช้มาตั้งแต่การสร้างพระเมรุในงานถวายพระราชทานเพลิงพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในสมัยรัชกาลที่เจ็ด และงานถวายพระราชทานเพลิงพระบรมศพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่า ซึ่งก็จะนำมาประดับตกแต่งส่วนที่เป็นผิวทองทั้งหมดของพระเมรุค่ะ
รายละเอียดของลายประดับต่างนะคะ ก็จะเป็นทำเป็นลายซ้อนไม้ คือหน้าตาจะคล้ายลายแกะสลักปิดทองประดับกระจก แต่เนื่องจากว่าพระเมรุนี้ทำแล้วรื้อ เพราะฉะนั้นวิธีทำให้ลายมันสูงต่ำก็ใช้เวลา โดยเอาไม้เลื่อยแล้วซ้อนกันขึ้นมา เรียกว่าลายซ้อนไม้นะคะ เป็นลักษณะที่ใช้สำหรับอาคารลำลอง แต่ก็ไม่ลำลองเลยทีเดียวค่ะ
การก่อสร้างพระเมรุเนี่ยนะครับเพื่อใช้ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพและพระราชทานเพลิงพระศพตั้งแต่ชั้นพระมหากษัตริย์ลงมานี้นะครับ โดยใช้เป็น สถานที่เป็นพระเมรุกลางเมืองที่รู้จักกันดีก็คือท้องสนามหลวงนะครับในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ก็จะมีการสร้างพระเมรุขนาดใหญ่มากๆจนมาถึงหลังจากรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่จึงได้มีการลดขนาดพระเมรุลงมา ซึ่งพระเมรุใหญ่ในครั้งโบราณนั้นก็จะไม่เป็นพระเมรุสำเร็จเรียบร้อยในตัวนะครับจะไม่มีการสร้างอาคารอื่นเข้ามาเหมือนในปัจจุบันครับทุกขั้นตอนจะดำเนินการในพระเมรุทั้งหมด แต่ตั้งแต่รัชสมัยรัชกาลที่ห้าลงมานะครับพระเมรุก็จะถูกลดขนาดลงโดยมีอาคารอื่นมาประกอบพระเมรุดังเช่นปัจจุบันนี้ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์นะคะ จะได้เสด็จพระราชดำเนินทรงบำเพ็ญพระราชกุศลบนพระเมรุค่ะ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทั้งสองพระองค์ได้ ประทับลิฟต์นะคะ ซึ่งอยู่บริเวณด้านหน้าพระที่นั่งทรงธรรมค่ะ และจะใน ลิฟต์จะอยู่ในชั้นชาลาขึ้นบนพระเมรุอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งการจัดสร้างลิฟต์ในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มีการออกแบบจัดสร้างลิฟต์เพื่อใช้ในทางเสด็จพระราชดำเนินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ซึ่งลิฟต์ที่ได้ออกแบบนี้ก็จะมีการจัดวางให้มีลักษณะสวยงามกลมกลืนกับสถาปัตยกรรมของพระเมรุให้สมพระเกียรติ มีความปลอดภัยและมีความสะดวกสบายในการใช้เป็นทางเสด็จพระราชดำเนินค่ะ
ครับในขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินจากพระที่นั่งทรงธรรม ไปขึ้นพระเมรุ โดยมีแปดตำรวจหลวงและในฐานราชองครักษ์ เชิญธงชัยพระครุฑพ่าและธงชัยราชกระบี่ยุทธนำเสด็จ
โดยมีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตย์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ตามเสด็จค่ะ
ท่านผู้ชมคะสำหรับดอกไม้จันทร์นะคะ ที่จะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพื่อใช้พระราชทานเพลิงพระศพนั้น จะเป็นดอกไม้จันทร์สำหรับสองพระองค์เป็นแบบเฉพาะนะคะ ซึ่งจะเป็นลายกระหนกและมีขนาดใหญ่ค่ะ ส่วนของพระองค์อื่นๆนั้นจะเป็นขนาดที่ย่อมกว่า และใช้ลายใบเทศ โดยดอกไม้จันทร์บางส่วนนั้นจะเป็นดอกไม้จันทร์ที่ตกทอดมาตั้งแต่ครั้งสมัยงานพระราชทานเพลิง พระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในล้นเกล้ารัชกาลที่เจ็ดค่ะ ซึ่งเป็นไม้จันทร์ที่ดีและมีกลิ่นหอมมาก โดยเฉพาะในเวลาที่เผาค่ะ